อุ้ยยุงไหล
โอ้ มีของมาให้
ฮะ
โอ้ยุงหลายเว้ยบ้านแลนดี้พี่
ไม่ตียุงเนี่ย
ใช่
โอ้ มันใช่ยังไงนี่นาย
มันมีสองระบบพี่
เนี่ย
อ่านะพี่ดูตรงข้าง
เออ
อ่าถ้ากดไป เวลหนึ่ง
เออ
อ่ามันอันนี้จะเป็นตียุงได้
โอ้นี่เนาะ
ครับ อ่า
อืมจะกัดยุงแบบนี้
อ่า แต่มันมีเวลสองอีกแล้วพี่
เนี่ย
อ่าแบบตั้งได้เลย อ่ามีไฟล่อยุงพี่
อ๋อมีไฟ โอ้ไฟล่อยุงด้วย
ครับมันจะมีเออขาตั้งด้วย
โอ้นี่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 ที่ออกมานี่
นี่ นั่นแหละเอาเสียบไปเลยพี่ตั้งไว้เลยไม่ต้องตีให้ปวดแขน
โอ้มันล่อยุง
ใช่ชาร์จครั้งนึงอ่ะอยู่ได้ยี่สิบชั่วโมงเลยนะพี่
โอ้สุดยอดเลยครับนี่
มันไม่ช็อตพี่เพราะว่ามันเป็นเนี่ย สามตะแกรงอ่ะ
โอ้สามชั้น
ถ้าสามชั้น
แล้วเอาลิ้นเลียชอบไหม
ช็อต <laughs>
พี่ก็ว่าอยู่เนาะ อือหือ โอ้ อืม อืม